จะเอามาจากไหน อืมวิ่งมา
คลิปเนี้ยได้น้องมาใหม่ไปหลังคารถ
เอาจริงดิลูก เลือกเองด้วยตายแล้ว เบื่อแล้วเหรอแมคโครอ่ะฮะ เบื่อแล้วเหรอแมคโครอ่ะลูกพี่กู๊ดเบื่อแมคโครแล้วเหรอครับ เบื่อแล้วเล่นเลี้ยงน้องดีกว่าสนุกกว่าจังเยอะไง เออ
และดูทำเอ็นดูน้องแหละ
อืมอืม
พอเบื่อแล้วมาดูนี่นะเดินถอยหลังโชว์ซะงั้น แม่ขำใส่ใหญ่
มาจากไหนเดินถอยหลัง
ชอบทำอะไรแปลกๆนะเราเนี่ย
เรามาจากไหน เรามาจากไหนครับ
ส่วนเนี่ยหลับตาวิ่งตามยายไปร้านป้าเล็กที่เคยมาสมัยเด็กๆแหละ ก่อนกลับบ๊ายบายไปที และนี่นะ
อืมชื่นใจ
ความชื่นใจทิพย์ก็มาอืม
ชื่นใจบ๊ายบายกล้องก่อนจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามกู๊ดนะครับชี้มือชี้มือ ชี้มือ
อ่ะพอมาถึงบ้านเจอไอติมลุงพงอีกจัดไปซะสี่อัน
ขอบคุณครับอุ้ยอุ้ยค่อยค่อยค่อย
แล้วดูนะอารมณ์ดี หันไปอีกที
วิ่งมาเมื่อกี้ล้มซะงั้น
อืมขมำหน้าไปซะแล้ว ไม่เจ็บตัวนอนไม่หลับแล้ว
มือพับก่อนมือ
ไม่สบาย